สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DongFunda มาจากคำว่า Fundamental เนื่องจากเห็นสัญญาในการ uptrend ของตัว Land House นะครับ ก็จากการที่เขาจ่ายปันผลในช่วงของเดือนพฤษภาคมในอัตรา 0.30 บาทต่อหุ้นนะครับ ก็จะเป็นการปันผลในช่วงของผลงานครึ่งปีหลังของปีที่ผ่านมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีสัญญาณที่จะลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเมื่อดูในปัจจุบันเนี่ยก็มีสัญญาณในการกลับตัวนะครับ เพราะว่าถ้าดูจาก RSI ทั้งใน 30 นาที 60 นาที แล้วก็4ชั่วโมง แล้วก็ 1 วันเนี่ยมีสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ประกอบกับ มีการกลับตัวในส่วนของเส้น EMA นะก็เริ่มที่จะกลับตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นจุดที่น่าสนใจที่เราจะมาพิจารณาหุ้น Land and House นะครับจริงๆแล้วเตรียมข้อมูลมาเยอะนะครับ แต่ว่าจะพยายามอธิบายเป็นภาพสรุปนะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะถ้าหากว่าใครที่อยากดูคลิปแบบความยาวลงรายละเอียดเนี่ยก็รบกวนคอมเมนต์หน่อยก็ได้ครับ แต่วันนี้เนี่ยจะพูดในภาพสรุปจากโครงสร้างลักษณะการประกอบธุรกิจเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขามีรายได้หลายทางหลักๆเนี่ยก็ยังเป็นส่วนพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขายอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์แล้วก็คอนโดแล้วก็จะมีรายได้อื่นๆนะทั้งในส่วนของแล้วก็จะมีส่วนแบ่งรายได้จากการลงทุนด้วยเขาไปลงทุนในโฮมโปรลงทุนใน Q House LH Bank มีโรงแรมด้วยนะเรียกได้ว่าธุรกิจเนี่ยค่อนข้างมีการ diversify เป็นอย่างดีนะซึ่งถ้าเราดูที่รายได้ในปี 66 เนี่ยต้องบอกว่า ลดลงจากปีที่ผ่านมา ถ้ามองแบบไวๆส่วนที่ลดลงเนี่ยก็คือมาจากธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับที่รายได้ที่หายไปจากบ้านเดี่ยวเนี่ยค่อนข้างมาก ก็ลดลงค่อนข้างมากพอสมควรนะครับก็จะทำให้รายได้ส่วนนี้มันหายไป มันก็เลยสะท้อนมาที่บรรทัดสุดท้ายว่า รายได้แล้วก็กำไรที่ได้จากส่วนแบ่งการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันหายไปนะครับ มาดูที่ LH เนี่ยก็จะมีสัดส่วนจาก 100% เนี่ยมีส่วนของบ้านเดี่ยว 68% นะคอนโดมิเนียม 27% นะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในกรุงเทพนะ90%นะแล้วก็ต่างจังหวัดอีก 10% และก็ในรายละเอียดโครงการของ Land and House เนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ย พูดภาพสรุปเลยแล้วกันนะครับก็ประมาณ75 โครงการนะที่กำลัง ongoing อยู่ที่ยังไม่ได้ปิดโครงการนะครับก็จะแบ่งเป็นบ้านประเภทบ้านเดี่ยวเนี่ยรวมทาวน์เฮาส์ด้วยเนี่ยประมาณ 117,000 ล้านบาทนะแล้วก็ส่วนของคอนโดเนี่ยก็ประมาณ 26,000 ล้านบาทนะก็ถือว่ามีของที่พร้อมในการขายเนี่ยพอสมควรในภาพสรุปก็จะเห็นข้อมูลประมาณนี้แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยมันก็จะมีโครงการที่เพิ่งเริ่มเปิดตัวแล้วก็โครงการที่เปิดตัวมานานแล้วนะครับ เมื่อเรามีของพร้อมขายแล้วก็ต้องมาดูว่ากลยุทธ์เนี่ยน่าสนใจไหมซึ่งถ้าดูจาก Land House เนี่ยโครงการที่กำลังจะร้อนในเดือน 9 เนี่ยโครงการวันเวลาณเจ้าพระยานะครับก็ เรียกได้ว่าถ้าโครงการนี้ขายดีเนี่ย มันก็จะทำให้ Land and House เนี่ยมีการ perform ในครึ่งปีหลังได้นะครับ นี้เข้าสู่ในส่วนของงบการเงินดูแบบไวๆเนี่ยถ้าเห็นรายได้ในส่วนของครึ่งปีแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่ารายได้ลดลงนะครับลดลง ทั้ง Q on Q และ Year on Year ก็จะเห็นภาพประมาณนี้ครึ่งปีแรกเนี่ยทำรายได้ 13,500 ล้านบาท กำไรขั้นต้นเนี่ยประมาณ 4,000 ล้านบาทเรียกได้ว่าใกล้เคียงกับปีครึ่งปีแรกของปีที่ผ่านมาน้อยกว่านิดหนึ่งประมาณนี้อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยเรียกได้ว่าลดลงนะครับจาก30กว่าเปอร์เซ็นต์เหลือ 29% เท่านั้นกำไรสุทธิเนี่ยครึ่งปีแรกทำได้ 2,200 ล้านบาทนะก็ต้องบอกว่าลดลงจากปีที่ผ่านมาแต่ว่า Land and House เนี่ยเขาจะมีเรียกได้ว่าช่วงปลายปี หรือว่าช่วงต้นปีเนี่ยเขาจะทำผลงานได้ดีนะครับเรียกได้ว่ามักจะเร่งยอดขายกลับมาได้ในช่วง Q4 เราก็จะเห็นภาพประมาณนี้นะครับอัตรากำไรสุทธินะจากที่ทำอัตรากำไรสุทธิได้อยู่ในระดับประมาณ 20% เนี่ยส่วน Q2 ปีนี้ก็เหลือแค่ 15% นะครับ ROE เนี่ยลดลงมาสะท้อนให้เห็นว่าภาพรวมของธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ส่วนของ Land House เนี่ยทำผลงานได้ เรียกว่าด้อยกว่าในปีที่ผ่านๆมานะครับเรียกได้ว่าทั้งภาคอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ธุรกิจของ Land House ผ่านจุดต่ำสุดในปีนี้เรียกได้ว่าผ่านจุดต่ำสุดในรอบ 4 ปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ในลำดับถัดไปเนี่ยก็จะเป็นการวิเคราะห์งบแสดงฐานะการเงินงบกระแสเงินสดทั้งกิจกรรมดำเนินงานกิจกรรมลงทุนและก็กิจกรรมจัดหารวมถึงจะมีการประเมินมูลค่าหุ้นให้ดูด้วยครับวันนี้ก็น่าจะมาสรุปในส่วนของงบกำไรขาดทุนก่อนเพราะว่าเวลาเนี่ยค่อนข้างจำกัดครับข้อมูลเนี่ยมีการจัดเตรียมค่อนข้างมากนะถ้าเกิด พูดเร็วไปหรือว่าช้าเกินไปเนี่ยก็ทักมาบอกกันได้นะครับรวมถึงถ้าอยากได้ไฟล์งบการเงินแล้วก็ไฟล์ Present ฉบับนี้เนี่ยก็สามารถทักมาขอได้นะครับหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะแล้วก็หากเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ